เพราะฉะนั้นนะฮะในรอบนี้นะฮะผู้ชนะก็
ผมพยายามช่วยอยู่เมื่อกี้
พยายามช่วย
คือจอร์จ
ช่วยเลย ช่วยยังไง
ช่วย
เมื่อกี้เมื่อกี้แต่เรา
ช่วยชีวิตยากขึ้น
เมื่อกี้เราก็ได้เห็นชื่อใหม่ผสมผสานเยอะมากนะไม่ว่าจะเป็นโจ่ซี่
ใช
โจซี่
เออมันอ่านว่าจอส
แจ๊ส
แจ๊สเออ
เจ
โอเค
โจ
พี่ไม่รู้แล้วเราพลิกเพื่อให้ฝั่งนี้อ่านไหมคะ
โอเค
ว่าเป็นยังไงแต่เราต้องให้
อ๋อโอเคครับ
guinzly เป็นฐานเพราะ guinzly ชื่อยาวสุด
มันก็จะต้องพับอย่างนี้ปะ
อ่าเออแล้วมันก็ต้องกลับหัวพี่มินพาทุกคนยากขึ้นไหมเดี๋ยวนะโอ้โหโอเคแต่มันไม่ยากเพราะเรามีจอสจอสสามารถยกได้อย่างแข็งแรงมากนี่นี่โอเคอ่ากรีนส์ลีโอเคถูกต้องกวินกวินอยู่นี่ข้างบนนี่เลยครับข้างบนนี่ไงอ่าและพี่จอชถูกถูกไหมคะ
โอโอโอจุช
เขาสามัคคีกันมากคือเขาแกล้งกันเองตลอดนะคะอ่าโอเคถูกไหมคะ
โอเคอ่าให้แฟนๆถ่ายได้
โอเค เพราะฉะนั้นสองคนนะคะทำภารกิจผ่านทั้งคู่เลย
ไหนลองอ่าน
เหมือนจะไม่ผ่านแต่ผ่านเนาะ
ซูเจนีแว็ก
And
ยู
you do it ภาษาอะไรเนี่ยอ่ะกลับหลัง
อ่ะ
เอ่อ
โอเค
วินได้ได้กี่นาทีนะครับ
กวินหนึ่งจุดห้าสี่ครับ
อ๋อโอเคโอเค
ของจอร์จหนึ่งจุดสี่สอง
อ๋อถ้าคุณไม่ชนะ <laughs> ผมไม่รู้จะว่าไงแล้ว
มาเอ้ยเราไม่ได้แข่งขันกันเราเราก็แค่
อ๋อ
เออ
แบบว่า
ใช่ใช่เราร่วมมือกัน
เราร่วมมือกันเราร่วมมือกัน
ร่วมมือกันให้ชีวิตลำบากขึ้น
อ่ะ
มันประสบความลำบากอะมันก็จะทำให้สนิทใจ
สบายบ้างก็ได้
อ่า
สบายมากก็ได้
สบายบ้างก็ได้
อ๋อโอเค
อ่ะเดี๋ยวคุณสองคนแยกกันแป๊บหนึ่งนะคะเราจะขอให้เขาจัดฐานแป๊บหนึ่งกวินมาทางพี่มินแป๊บหนึ่งอ่า
ได้ครับ
เกมต่อไปเนี่ยสนุกมาก
โอเค
สนุกมากแล้วก็
ใช่ แต่ต้องแข่งกันก่อนนะแข่งนะรอบนี้ต้องแข่งนะเพราะว่า
ใช่ แล้วก็เป็นความวุ่นวายที่เกิดขึ้นบนเวทีบ่อยมาก
ผลมันจะชัดมาก
นี่คือเกมพลิกป้ายนะครับเป็นแฟนเคยเห็นเกมพลิกป้ายไหมฮะเคยดู
นะ แล้วเริ่มค่ะพลิกพลิกลูกพลิกพลิกเลยสองนัดโอเคตรงไปเฮ้ยถอยมาก่อนโอ้กวินไปนู่นเลยเหรอกวินป้ายไม่ใช่พลิกจอลูกเออพลิกอันนั้นพลิกพลิกคืนพลิกคืนเอากวินเออพลิกอันอันพลิกโอเคตรงไปเลยกวินตรงไปข้างหน้ากวินตรงไปข้างหน้าแล้วพลิกรัวเลยพลิกรัวพลิกรัวเฮ้ยแต่ว่าวิธีของกวินก็ถูกแล้วพลิกรัวกวินพลิกรัวพลิกรัวกวิน
ขึ้นไปด้านบนเลย อันนั้นพลิกเลย โอเค ไม่ต้องไม่ต้องขวามือขวามือขวามือ
พลิกรัวเลยรัวเลยรัวเลย แล้วตรงไปข้างหน้าตรงไปข้างหน้าเลยตรงไปข้างหน้าเลยแล้วรัวเลยรัวเลย
โอเคนั่นไปข้างในไปข้างในไม่ต้องพลิก ข้างหน้าขวาข้างหน้าขวา
รัวเลยเออ
อันนั้นแหละพลิกเลย โอเค ไปขวาไปขวาครับไปขวาครับไปขวาแล้วก็กลับตัวกลับตัวโอเค
รัวเลยรัวเลย กวินตรงไปอีกรัวเลยกวิน
มือขวา
กวินซ้ายนิดนึงซ้ายพลิกพลิกอันนั้นพลิก
โอเค ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง โอเคมือนั้นมือนั้นมือซ้ายพลิกเลยพลิกเลย
ซ้ายซ้ายเอออันอันนั้นพลิกอันนั้นพลิกเลยพลิกพลิกได้อันนั้นพลิกเลย
โอเคพลิกเลย พลิกเลย โอเค
พลิกพลิกลงพลิกกวินมาซ้ายกวินมาซ้ายเออแล้วพลิกพลิกเลยพลิกเลย
ขึ้นหน้าขึ้นหน้าไปพลิกเลยพลิกเลยพลิกเลย โอเคแต่แต่ไม่ต้องไม่ต้องโอเคพลิกพลิกพลิก
ซ้ายซ้ายเออขวา
โอเคพลิกเลยพลิกเลยพลิกเลย
ซ้ายขวา กวินกวินพลิกกวินพลิก
โอเค เออพลิกเลยพลิกเลยไม่ต้องไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ต้องพลิกเอากลับเอากลับ
กวิน กวินพลิกอันนั้นขวาเออซ้ายซ้ายเออ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไปอีกซ้าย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 โอเคพลิกพลิกเลยพลิกเลยซ้ายอีกอีก
กวินตรงไปข้างหน้า เออ โอเค
พลิกเลยพลิกเลย
น้อง น้องกวินพลิกโอเค
โอเคพลิกเลย
พลิก กวินตรงไปข้างหน้าเลยข้างหน้าข้างหน้าตรงไปข้างหน้าแล้วพลิกรัวพลิกรัวพลิกรัว
นั่นแหละครับพลิกเลย พลิกเลยพลิกเลย โอเคขึ้นหน้าไปเลยขึ้นหน้าไปเลยขึ้นหน้าไป
พลิก พลิกเลยกวินกวินกวินไปซ้ายซ้ายซ้ายโอเคพลิกรัว
ขึ้นหน้าไป มือมือซ้ายซ้ายซ้ายไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องพลิกกลับพลิกกลับ
พลิกเลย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 
โอเคพลิกเลยพลิกเลย
พลิกเลยพลิกพลิกพลิก
โอเคซ้ายมือซ้ายมือ
พลิก กวินพลิกลูกกวินพลิก กวิน
โอเคพลิกเลย
พลิก กวินอันนั้นไม่พลิก
โอเคไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเอออันนั้นอันนั้นไม่ต้องอันนั้นไม่ต้อง
เอออันนั้นพลิกกวินพลิก
อันนั้นไม่ต้อง
กวินพลิกรัวเลยพลิกรัว
ไม่ต้องเลยโอเคกลับไปเลย
พลิกเลยพลิกเลยลูกพลิกเลย
พลิกพลิกพลิกเลยพลิกเลยพลิกทั้งหมดเลยเมื่อกี้พลิกหมดเลยเยอะมากเลยพลิกหมดเลย
พลิกเลย กวินไป
พลิกหมดเลยจับอะไรพลิกได้พลิกเลย
พลิกพลิกลูกกวิน ตรงไปข้างหน้าตรงไปข้างหน้าพลิกรัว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 
สาม สอง หนึ่งหมดเวลา
อุ้ย
จอร์จพี่ว่า
สูสีไหมอะ
พี่ว่าเรา
สูสีไหมสูสีไหม
มันก็ดูพอๆกันว่ะ
สูสีไหม
เออเหมือนเมื่อกี้คนหนึ่งพลิกไปคนหนึ่งพลิกกลับคนหนึ่งพลิกไปคนหนึ่งพลิกกลับ แต่เดี๋ยวทีมงานนับให้ดูคิดว่าใครชนะครับ
อุ้ย เสียงพอๆกัน
ฝั่งนี้
กัน โอ้ ไม่แต่ว่าเมื่อกี้กวินเขามีกลยุทธ์นะคะคือเขาข้ามไปแดนจอชก่อน
เฮ้ย
อ่าเพื่อเหมือนแบบไปเคลียร์ฝั่งแบบจอชก่อน
จอร์จ
ผมจำได้
เราเราต้อง
จำด้านนู้นก่อนครับก็เลย
พลิกสี อะไรนะ
เออ จอชพลิกสีอะไรเป็นสีอะไร
น้ำเงินให้เป็นแดงเนาะใช่ป่ะ
แต่เขาวางตรงนี้
พี่แพนบอกถูกว่าเอาจริง
เพราะเพราะว่าเขาวางน้ำเงินฝั่งนี้ไง
เออสรุปผมสีอะไรนะ
เรา
ผมว่าพลิกพลิกพลิกอย่างเดียวเข็ดหมดแล้วเนี่ย
มีใครเอาสีแดงไปซ่อนหรือเปล่านะครับ
เรา
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่ไง
เฮ้ย
เฮ้ย
จอร์จเราเหมือนจะอยู่ฝั่งนู้นนะ
ไม่นี่เขามาให้ผมไง
เดี๋ยวใครสีน้ำเงิน
เรา
อ๋อ
เมื่อกี้เมื่อกี้แฟนๆใครใครใครต้องพลิกน้ำเงินเป็นแดงนะ
ก็เขาก็มาวางตรงตรงที่ผมเลยเนี่ย ผมก็ยืนอยู่ตรงเนี้ย
ผมว่าตอนนี้คนดูเริ่มงงแล้ว
ผมยังเมื่อกี้อ่ะลองย้อนกลับไปดูตอนแรกเราบอกพลิกแดงเป็นน้ำเงิน อ่า
อ่ะโอเค
อ่ะเพราะฉะนั้นค่ะน้ำเงินสามสิบสี่แดงยี่สิบหกรอบนี้น้ำเงินชนะไปค่ะ
เพราะฉะนั้น เย้
น้ำเงินเป็นสีจอเหรอ
กวินกวิน
จอร์จเก่งมาก
อ่ะ
ก็เขามาวางตรงนี้
ไม่ต้อง คุณไม่ต้องเถียงกันรอบ